บนบันได โอ้มองนั้นละมองนั้นละเอาหัวแม่ขึ้นไปแม่ขึ้นไป
แต่โซ่เขาก็กับสารปูเลยนะ
หืม สิเคยมาจะได้แต่บ่หูยังบ่หูจักสื่อเลยเพราะมันมีปราสาทนั่น ปราสาท โคราช เออ ก็เขาวิ่ง